สวัสดีครับ แซมซาย ตะแนติงโจแมวิธี รัววิธีตะบูเปีย ตะบูเปียขับมาลงเล่นไปภาษา หมอลำเนาะ หมอลำกุยซุยเนาะ หมอลำ ลำเพื่อรักล้วนเนาะ อย่าไปลำเพื่อล้วนนะ
ลำเพื่ออยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อ อันก่อนอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ อ่อนจะแงดจะเงิมเนาะ แห ตะบูเปียเนี่ยเกิดส่วนผสมรัวพ่องนะ
ขมิ้น
เกิดละเมียดเนาะ ละเมียด เมียดตับ แล้วเนี่ยก็เยอะไปกระเจียว
ว่านหอม
ว่านหอม ก็เปียวลวกกันเลย
ที่ดอกอม
ดอกอม
ไปว่านหอมมาแล้ว มึงหกเจอแล้วไปนั่ง
กระเจียว เออ สาธุ ตอนนี้เราไป ตอนนี้เนาะ ตับตีนด้วยบ่เนี่ย
ขมิ้น เออ
ตอนนี้ยังเปลี่ยนลวกตอนนี้นะ
เปียพยอม
เปียพยอม
เตรียมนิ่งนกเยียเปียหัวให้ดิ้งเปียพยอมช่วย
ตอนนี้ละเมียดเนาะ
เออ
ตับ ขมิ้น ตับขมิ้นตับตีนลวกนี่นะ
ตับเสว่านหอม
ว่านหอม ว่านหอม ภาษาซุยนะไป
กระเจล
กระเจล เตเปียต่อปะเหยาะปะเหยาะกันเปียลวกพ่องไง
เปียอม
เปียอม
เปียอมกะนุเปียตองเปรีย
เปียตองเปรียเนาะ
เออ
ปะนี้ก็คือตับละเมียดเซกันล้วนนะ
ใส่กระเจล
ใส่กระเจลเสร็จแล้ว
เออ
เสร็จแล้วอาจีไปเหยาะเซ
เปีย
ไปเหยาะเซเปีย
เออ
ปะนี้ก็อาจีหลัวจีอังบ่ จีตำบู
อัง ไอ้จีตำบู
จีตำบู ตัวบ้านนาทีที่เปลือบืน
โอ้ เราเจียนตัวฮะเว้ย
เจียนบ่
ก็ชั่วโมง
ก็ชั่วโมงตัว
เออ
ไอจีตำบูนะไป มัน 1 ชั่วโมงครับ ทิ้งเปลือบืนเนาะ อันนั้นผม
เออ เออ 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง เปลือบืน เนี่ยตับ ในการตับละเมียด ละเมียดตับตัวเรือเพชร
ตับใส่กระเจียว
ตับใส่กระเจียว กำลังตับครับ นี่แหละ เตรียมขั้นตอนวัวเปียตำบูนะไป ดอกไม้มก ดอกไม้มก
เกซวยเนาะ อนุรักษ์ดอกไม้มก
สวยดอกไม้มก นี่แหละ
ไต่กระเบื้อน
ไต่กระเบื้อน
กระเบื้อน
แต่ไปขับหมอลำต้องเกิดเปียวมาแน่
เออ
เปียวหรือว่าเปียตำบู
เปียตำบู
เปียตำบูครับ นี่กำลังตับ ตับละเมียด ใส่กระเจียว ตอนนี้เราไปเปียวล้วนนะ ตอนนี้กรอกล้วนนะ
เปียพยอม เปียพยอม
เปียพยอม ภาษาซุยนะไปเปียวเหรอ
เปียพยอมซุยฮะ เปียพยอม
เปียพยอมบ่ซุย เนี่ย ตอนนี้ไปเปียวล้วนตอนนี้นะ
เปียตองเปรีย
เปียตองเปรีย เปียพยอมครับ ก็ส่วนผสมกับปวนย่างไอ้เด้กระเจียวก็
เออ
แล้วก็อันเหรอ
ละเมียด
ละเมียด
ละเมียดกรอก
ละเมียดกรอก มีกรอก มีกรอกไปละเมียดแกที่แรงแล้วครับ
เออ แล้วก็บดเอาหน่อย
บด จะตับเต็มด้วยนะครับ ตอนนี้ละเมียด ละเมียดแบบละเมียด มีสดๆ เลย มีสดๆ เลยครับ กำลังตับ ตับเสร็จแล้วก็ ไอจีปะเหาะเซนดัวครับเนี่ย
มันโฟม
ปะเหาะเซ เปียครับเสร็จแล้วก็ไอจีอังไอจีตะโบเปลือเวียวันไม่ทมองครับถึงเปลือเบิร์น นี่นะครับ กำลังตับเลยนะครับกุยซุยมาให้นะไปขับมาล่ำนะไปเพื่อรักษา ออน ของรักษานะไปออนกู จะแงดจะเงิมแบล็คเบิร์นนะไปแม่เจ้านะครับเจ้าแม่เจ้าแม่ต้มซ้อม ต้มเจ้าแม่เจ้าแม่ต้มซ้อม
มันเลยแล้ว
เจ้าอันไหนวนล้วนแนวไหนนะ
ฮะห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
ส้ม
ต้มส้ม ต้มส้ม
มา
ก่อนจ้ะ
ภาษาสี
เออมากุยซิมเนาะ ต้มส้มต้มส้ม
ไอ้ห่อไอ้ต้มส้มต้มส้ม
ต้มส้มกันใส่เรือบ้างไงต้ม
ไอ้กลองจะต้อง
ลองจะต้อง
ปลีด ตรง
ตรง
เออ
ลองจะต้องปลีด ต้มส้มเนาะ
ต้มส้ม
ขับมาลำไม่ต้องกระซ่อมเนาะ
ต้องกระซ้อม
ตอนนี้กลองตวงเนาะ
เออกลองตอง
กลองตวงได้ไปถั่วดำด้วยนะ
เท่เท่
ตวงด้วย แล้วก็
ตองตะโก
ตองตะโก้เนาะเออตองตะอีกกลองอีตองตะโก้ครับ เออ ไฟถั่วดำด้วยนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนแจน
ปลีดเจียน
แล้วก็เขา เนี่ยเหยียบเป็นหนุนเกาหน่อย
เก่า
เกาดิบเกาดิบครับเกาดิบเกาดิบเนี่ยเซเดียยงเด้
เทบูเซ่ เซตู
เซโต้งเนาะ เลยบนเลยครับเนี่ยเรากำลังจุดสลาครับเพื่อความทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดโยงสลาโยง แต่ได้สุขลักษณะอนามัยนะไป ทำความสะอาด ต้มส้วมแน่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 
ม่วงน่าจะออก
เออ
แม่สัตว์
สัตว์เหลือสัตว์ส้วมไหม
สัตว์ส้วม
เราก็อย่าไปมุยล้วนนะ
ฮะ
โคน
มีโคนมีโคนบึนกันเนี่ยต่อกันเนี่ย
ปอนปอน
ปอนต่อ
ปอนเก็บ
ไอจีออฟไอจีออฟมันแน่ละที่บึนจ้านะ
เป็นชั่วโมง
มือชั่วโมงโอ้มือชั่วโมงครับมือชั่วโมงครับ กำลังจุนดัวต้มครับเนี่ยต้มส้ม
เนียน มันเอาอะแกจะสัตว์เนียนเหรอ
บ่ว่าเนี่ยสัตว์เนียน
แน่น
แน่แน่
แน่นเนาะนี่ครับ
เ
ต้มส้มต้มส้ม
ไอ้สัตว์เนียนที่มันได้
ยาแล้วก็เป็นกัน
นะครับ แน่แน่ต้มต้มต้มส้มนะไป
มันเป็นอะไรต้ม
ภาษาเขมรนะไปรัวส้มไหม
ซ้อม
ซ้อมอันด้วย
ซ้อม
ซ้อมซ้อมอ๋อคล้ายๆพวก คืนด้วยครับ เหมือนติงภาษาเลียวแต่ภาษาซุยภาษาเขมรซ้อมเนาะ แล้วไปเปลี่ยนนึกไปอันหลวดเปลี่ยนเลย
เจ๊
ฮะ
เจ๊
เจ๊ก นะบึนติงภาษาซุยบึนติงภาษาเขมรพวง
ซ้อมดัก
อ๋อ
โอกาสแน่ได้
เนี่ยต้มต้มต้ม ต้ม ต้มครับเนี่ย ต้มซอม ภาษาเขมรไปต้มซอมนะไปเหรอ
วิกซอม
ไอ้ทำไมตึงมีด้วย
วิกซอม
วิกซอม โอ้ย หายใจงัดบ่ใครบืน <laughs> ทางซวยทางลาวเนาะ เอามาภาษาลาวเนี่ย ไปลวดซอม ภาษาลาวนะ ไปลวดภาษาลาว
ข้าวต้มมันเนาะ
ข้าวต้ม บ่ต้องแปลเนาะ ตัวไหนเนาะ งัดบืน
แปลลาวเป็นลาว
เป็นลาว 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 บึงสามภาษา ภาษาลาว ภาษาไทย แล้วก็ภาษาเขมรครับผม
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด ไลฟ์สด บันทึก บันทึก เกิดตึงภาษาเลียว ภาษาซวย แล้วก็ภาษาเขมรครับ ต้มซอมเนาะเนี่ย
บินุควันมาให้โทโยนไป อ่ะแม่มาบืนจีดุงมัดลุงเจ๊
ไปฮะ ต้มซอม ส่วนประกอบเนี่ยเกิดขาวล้วนนะ เกิดเก้าเนาะ เก้าดิบ แล้วก็ปลิด ปลิดแจนครับ ส่วนผสม
ตะกอรถ ตะกอตะเนิบ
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 กอตะเนิบ ขึ้นเป็นหลัวต้ม
ไปโดยดิบ
โดยดิบ อ๋อ โดยดิบ
แล้วก็ต้มใส่เกลือ
อันนี้ก็คือในสำ
วังเก่าก็มีวังก็
อ๋อ มันคือดัวเนาะ ในภาษาเขมรสำเนียงไพบึงเนาะ คล้ายๆ ดัว คือดัวครับ ภาษาซวยเนาะ ภาษาเขมร กำลังต้มเลยบัดนี้
กำลังต้มเลย
กำลังต้มเนาะ จ้ะ ฝีมือจะมัดคุยต้มซอม <laughs> ต้มอย่างจะนับเลย เฮ้ย ต้มซอม ต้มซอม วันนี้กำลัง เราจะไปลวดตัวไหนเนี่ยนะ
ปลีดค่ะ ปลีด
บัวปลีด
บัวปลีด
บัวปลีด ปลีดต้องเจียนเนาะ ตัวอบ แต่ไปต้มมันถึงแอมเนาะ
ต้องเจียน
ต้อง
ต้มแต่นะสิ่งแอมสิ่งเยี่ยม
ปลีดเจียน ลองทั่วประเทศไทยได้แน่ ลองทั่วประเทศไทย ขับหมอลำครับ ขับหมอลำ
หมอลำอันแบลอันบืน
อันแบลอันบืนเนาะ จะอันจะเงิม สุอีสุตะกอเนาะไป เนี่ยนะ กำลังวัวเปียตะบัว ดอกไม้หมก ขั้นตอนวัวเลยเนี่ย ในขั้นตอนกำลัง เรากำลังไปลวดเนี่ย เราก็วัวหมุนด้วย เราจะไปลวดเนี่ย
วัวหมุนด้วย
เราก็จะไปลวด สาสวย ปะยอ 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 ก็ยอ ปะยอหมุนด้วยครับเนี่ย เปียแล้วก็ละเมียดครับ เนี่ยก็หับเก็บ หับเก็บ หับโซด สวยๆ ครับ เดี๋ยวอันนี้กำลังตะเบียปุ๊ เอ้ย ตะโบเปียว นี่ละดอกไม้มกเนี่ย เลยเวลาชั่วโมงกับชั่วโมงนะไปเนี่ย นี่ก็ต้มส้อมครับ โอ้ย อบส้อมมันเนี่ย กำลังอบส้อม แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยด้วยนะ กูเนี่ยนะ เนี่ยนะ เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยหมอลำครับ ตะบือแน่ เกิดรั่วไง เกิดกันรั่วไง ฮะ กันหนังสติ๊ก อาวุธโจควบดูแลความปลอดภัยตะบือแน่
วัน
นี้กำลังหัวจาครับ
ไลฟ์สด
กำลังไลฟ์สด ไลฟ์สด อากาหนวดเนี่ย อากาจ้องเนาะ เตรียม
เตรียมจะสลอเบะ
เตรียมสลอเบะออนหมอลำจาครับ กาจ้องครับ
อ๋อค่ะ
หมอลำอ้อเนาะ
จ้ะ
กาจ้องตอกพืชตอกเกตก็เกิด สูบสะที่ใบครับ
แม่นมาก็ได้ตะลงลืนเบอร์
กำลังก่อกาจ้อง กาจ้อง อากาจ้อง ก็แต่กาจ้องนี่บ่เนี่ย กาสกัน นี่ เนี่ยกาสกัน นี่ อ๋อ ทางเที่ยว กาสกันเหลือเกิน กาสกันครับ นี่กาสกัน เตรียมทำกับข้าว สรอเบะ ออนหมอลำจาตะบืนนี่ เพิ่ม จัดด้วยดังเมือง จัดแล้ว ไปเจียง บ่ได้จำไปเจียงไง เองเลย พวกตุงแตนตะโป พวกตุงแตน โอเค แตนมา ว่าตุงเลยเนาะ โอ้ แข็งแรงเว้ย
มาแกว่าเอาแตนอะไรเพิ่มว่าแตนมา
แตนมา มากับตุงเพิ่มเนาะ น้องสรอซ้อมครับ โอ้ แม่สรอซ้อม อบซ้อม อบซ้อม
มาเนาะ มาเนาะ เป็นตาจริง โอ้ เดี๋ยวเนาะ ขนาด โอเค ขนาด
สรอซ้อมครับ
อะไรแต่ โอเค กำแพงห้ามทะเลจัดปลอก <laughs> ก็เรื่องเราสยัดนะเอง
ภาษาซุยครับ ภาษาซุย ภาษาซุยสวัสดิ์ ตำบลตะโกน อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
โอเค ใช้หมูให้เป็นไง แกคืนช่วยหินตะนอง ไปแกะหินตะนอง หาบวน